ม่วงเลยเหรอ
ใช่
โอ้
หนูชอบสีม่วง
อืมผมสีม่วงสวยมากเลย
มีสีชมพูด้วยนะ
เหรอ
ใช่
สีเขียวมีไหม
เขามีสีใส่ลุงด้วยนะ
โอ้โหผมสีสายรุ้งเลยเหรอเป็นตำรวจทำผมสีสายรุ้งไม่ได้
ฮะ
ตำรวจทำผมสีสายรุ้งไม่ได้
ถ้าใส่ชุดสวยๆต้องทำสีใส่ลุงได้
อืม
ตำรวจต้องสีม่วง
อืม นี่เธอทำอะไรอ่ะ
ฉันไม่ตัดผมมาไง โอ้ฉันอยากตัดเหมือนเธอมั่งนะ ตัดไม่ได้ เธอก็เธอก็เดินสิแล้วเธออยู่นิ่งทำไม
อืมคือผมสั้น
โอ้ผมสั้นฉันผมยาวอีกต่างหากล่ะ ชุดเหมือนกันเลยอ่ะ พ่อชุดเหมือนกันเลย
อืม เป็นตำรวจเหมือนกัน
ชุดเหมือนหัวหน้าเลยอ่ะ
อืม
แต่ข้างหลังมันไม่เหมือนกันอ่ะข้าง
อืม
หลังไม่เหมือนกันมัน ข้างหลังเขาไม่มี
อืม
ข้างหลังหัวหน้าไม่มีแล้วทำไมของพ่อมีอ่ะ
อืมอืม
เห็นไหม โหแม่ไม่มีป้ายลูกเลยอ่ะ
อืมแม่ไม่มีป้ายข้างหลังเลย
เจ๊ก็ไม่มี
อืมของเล่นอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ พี่คนหานะ ไม่พี่กับคน ไม่ เสียงอะไรโวยวายกันเนี่ย
เสียงอะไรดูสิ
โอ้อะไรเสียงทุกวันเลย
อืม
ใครอ่ะ ใครอ่ะ แม่ไม่รู้จักเลยอ่ะจอร์จ โอ้จอร์จ ขับไม่ดีๆเลยต้องโดนตีแล้วอ่ะ โอ้เกือบโดนชนน่ะ โอ้
เกือบโดนรถชนเลย
ต้องตีแล้วขับรถไม่ดี
เด็กๆทะเลาะอะไรกัน
เด็กๆทะเลาะอะไรกันจ๊ะ ก็ พี่จอร์จไม่ให้คนหาเลยอ่ะ จอร์จหนูค้นหาก็พอแล้วอย่าทะเลาะกัน เอาไงจ๊ะน้องบ้าน จอร์จออกไปเลย โดนลูกจอร์จ โอ้ฉันทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้รักเธอ ฉันรักมานีกว่า จ๊ะ ไม่อยากอยู่ จอร์จแล้วจะตามมาหามันแล้วเดี๋ยวจะ โอ้เรียกจริงๆเด็กคนนี้ จะซื้อใส่ไหมลูกกินลูกจะได้หายปวด คุณแม่อยู่ไหนเนี่ยคุณแม่
โอ้สายไหมน่ากินจังเลย
กินแล้ว นู่น
โอ้โหหมดเลยครับ
คุณรักแม่ กลับบ้านดีกว่านะ อยู่กับพี่จอนนะ อะไรมีเยอะแยะโวยวายเลยมัน โวยวายเลยว่า เกิดแล้ว พ่อไม่ดูหนูเลย
โอ้
แล้วพ่อไม่มองทำไมมองเพื่อ พ่อ
อืม
ถึงแล้ว สถานีตำรวจ เห็นบ้านดูสิ ขึ้นดูสิเขาจะจับพ่อ
อืม
ดูขึ้นดูสิ ดูสิเขาจะจับเราไหม ไม่จับอะ
อืม
ดูสิเขาไม่จับ
อืม
อะไรอ่ะ เราใส่ชุดเดิมมัน เขาก็จับอยู่ดีอ่ะ
อืม
ถ้าใส่ชุดตำรวจเขาจะไม่จับ คน
ไปไหนเนี่ยคุณตำรวจไปไหนคะ
จับคนร้าย
จับคนร้าย
อีบ้า ฝั่งไฟแดงอ่ะ
เมื่อแสดงได้ไงตำรวจจับเนี่ย
ไปดูลูกก่อน โอเค ฮัลโหล ครับคุณพ่อฮัลโหลมากอดเอาเลย อีนี่ กลับบ้าน เดี๋ยวนี้เลย เดินเรื่อง ไปทำเพื่อนเขาทำไมน้องเขาเจ็บเลย ผมไม่ได้ฆ่าพ่อเห็นนะ ต้องมา เลย เด็กคน ห้ามเนี่ย ดูเนี่ยหมาเขาตกใจเนี่ยหมา ไม่อยากมีลูกแบบนี้เลยอ่ะ มีลูก ซื้ออะไรดีนะ ซื้ออะไรดีคุณ เอาซื้อนม ซื้ออะไรดีเนี่ย พ่อ
อืม
ดู
ซื้ออะไรอ่ะ
ก็ซื้อนมไงซื้อนมไปลูกกิน หนูหยิบไปแล้วหนึ่งนมน่ะ
ซื้ออะไรดี
ดูดิเค้กเลย
โอ้มีเค้กด้วยน่ากิน
ไม่ใช่เอาไว้ให้ลูกกิน ลูกโอ้ ฉันแม่กิน ไม่ซื้อสิ ฉันหยิบ แม่หยิบสตรอเบอรี่ พ่อหยิบรสมะนาว อะไรอ่ะอร่อยมากเลยเราสีเหลืองกัน
อะไรอะบะหมี่เหรอ
ใช่ โอ้ ไปกินอ่ะเนี่ย
มีซูชิด้วย
ได้เดี๋ยว ระวังของ อะไรครับ บาทจ้า ได้ไหมครับ ขอบคุณค่ะ หนูให้ตังค์เลย
อืมไม่ต่างอะไรใช่ไหม
เอ้าไม่มีอะไร
อืม
โอ้ยฉันไม่มีคนลืมของเว้ย
เออ
ลืมของ ไม่ให้ลูกกินด้วยดีกว่า อยากลูกกิน ไม่ซื้อวะ คุณ มาโวยวาย คุณ นายกดได้อย่างเดียวเลยพ่อกดไม่ได้วะ กลับบ้านเลย ซื้อให้ผู้หญิงอย่างเดียวไม่ซื้อให้ผู้ชาย
อืม
เพราะผู้ชายติ น้อง
เหรอ
ใช่ มีพ่อแม่นอนอยู่กับน้องอย่างเดียวไม่นอนกับผู้ชายหรอก น่ารำคาญจริงๆเลย ลูกแม่กลับมาแล้ว แม่คะ จะมาบัง โอ้กิน เดี๋ยวฉันทำไป คุณแม่โหน กินเข้าไปนะลูก คนไม่ทำอะไรที่บนหลังคาฮะ โห ทำอะไรบนหลังคา พ่อ
อืม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฝ่าไฟแดงทำไมนี่ชนปึ้งเลย
อืม
สมน้ำหน้า
ชนเขาทำไม
เขาแค่ผ่าไฟแดงเนี่ยมันตำรวจนี่ ตำรวจ เขียว ได้ ถ้าแดงมันต้องหยุดมันเป็นโกโกวาเป็น พ่อดู
อืม
โอ้ย นี่ โอ้ย เจ็บ โอ้ น้ำ พ่อ ดู
อืม เข้ามาหาลูกที่บ้านเหรอ
ไม่ใช่มีดานซูชิ
เหรอแล้วซูชิกินซูชิกันเหรอ กินซูชิกันเหรอ
ใช่
กินอะไรสั่งดิ
คุณแม่สั่งชูชิปลา
โอ้โห
พ่อสั่งอะไร พ่อสั่ง พ่อนั่นน้ำอะไรเนี่ย มีน้ำจิ้มด้วย
อืม อืม
พ่อมีอันนี้ด้วย นี่เนี่ย
อืม
อะไรชมพูอ่ะตัวเล็กนิดเดียวเอง
อืม
ไม่รู้อ่ะสปีหรือเปล่าเนี่ย
ซูชิ
ปลากระป๋อง บัดแจ๊พ่ออย่าดึงผมหนู หนูเจ็บ เวี่ยงทำไมอย่าทำสะดุดหรอก โอ้คุณนี่ คุณ เดี๋ยวฉันไม่ซื้อของไม่ต้องมา เรียกพวกคุณ
ไม่เป็นไรอ่ะ
คือรถชน
ตุยเลย
พ่อวิ่งมา ตาย มีคนตายอยู่อะไรครับ โอเค โอเค มาเรียกรับเร็วๆ โอเค จะรับ พ่อ
อืม
ไม่หนูกดไม่ได้
ทำไมเอาอะไร
ไม่หนู เนี่ยออกโทรศัพท์เนี่ย
อ้าว
หนูออกไม่ได้หรอ
หมดแล้วมาแล้ว
ฮะ ไม่มาเลย ยังไม่มา ใครเขาจะมากัน
พยาบาล เป็นอะไรเปล่านะฮะ
ไม่รู้ มันแค่จังแก ออกเลย ว้าย มันชนกระแปง ไม่หาคุณตำรวจไง วีวอวีวอวีวออ้าย ชนอะไรเนี่ยจะไปโรงเรียนแล้วไง โอ้ มีวอวีวอ โอ้ยจริงๆด้วยเว้ย โอ้ยไฟไหม้
อุ้ย
เอาหายแล้ว อุ้มเลยอุ้มไปนอน คุณ
ฟื้นแล้วเนี่ย
อ้าวก็ฟื้นแล้วแกล้งอ่ะ
เนี่ยไง
นี่ไง
ลุกได้แล้วเนี่ย หายแล้ว
นี่โอ้
โธ่สามาช่วย
ทำไม
กลับก็ได้วะ
อะไรวะ โอ้ ฉันกลับบ้านกับ โอ้ อะไรอ่ะ
โอ้ย
มาเรียกอะไร กลับไปโรงเรียน
อ่ะ นั่น
<laughs>
นะ อืม อืม
อายา นานานาสาวลูก เอ็นดิ้ง คุณเดี๋ยวฉันจะติดของแบบนี้ พ่อ
อืม
ดู เดินข้ามถนนทำไมอย่างกับกระโดดรถชนคนพอดี
อืม
มีปืนโอ้
แล้วก็ชนปุยแบบ นะ เป็นอะไร
ไม่เป็นไร <laughs> อีรถ นายเตี้ย <laughs> ไม่ได้เตี้ย พ่อรถมา พ่อรถมา
ระวังรถชน
ดูแม่กันดีกว่า พ่อ มานี่ไปดูแม่สิ อาตาแบบนี้ ให้ตุกไม่แก้โอ้ยมา พ่อมานี่ไปดูแม่นะ
อืม
คุณแม่ คุณแม่ คุณพ่อเลย เอาเจมีอะไรเจ ผมไม่ได้ทำอะไรครับเจ๊ พ่อเจมันทำอะไรอ่ะ
อืม
ไม่มีคนร้ายอะไรเจ๊
อืม
เจ๊ส่องอะไร เจ๊ไม่เห็นมีอะไรเลย พ่อเจ๊ส่งอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีใครเลย
อืม
ตามหาเจ๊คนร้ายดิคะ ทำไมอ่ะใครอยู่นี่ไงคนร้ายอยู่ไหน เดี๋ยวฉันตาม
อืม
นี่เลยอะไร จะมองทำไม จะมองทำไม ตามหาคนร้ายดูครับ ครับ เราจะดันลูกข่มไปทำไมครับ ดันไหนลูกข่มหนู อ้าวฉันจะดันไปหาฉันน่ะ ไม่วุ่นวายกับมันจริงๆเลย ตัวเด็กก็เยอะ คุณหมอรับ รับอะไร อ้าว นั่นไง ไม่เหลือ พ่อ
อืม
โอ้ย ดูเกมรอบอกนะ